เดี๋ยวขอขึ้นครับมันนี่ก็มา ปักเบ็ดปลากันครับ มันสิมายามเบ็ดปลาครับปักไว้แล้วตั้งหัวค่ำ15คันครับ ปักบ่หลายครับเหยื่อหายาก น้ำไหล มาหอดหม่องยามเบ็ดเลยครับ ยามมา3-4คัน เห็นมีติดแล้วครับตัวหนึ่ง ปลาหลาดครับ จับขนาดนี้ขึ้นนี่ได้ปลาหลาดตัวเดียว ติดขี้เดียน ขังไว้น้ำกันกับปลาดุก
ต้องไปใส่ในแม่น้ำยวมนะ ย่างแบบนี้ละ ตลาดนี่แพง
มันได้หลายตัวเลย แซ่บเลยแหละครับปลาหลาดนี่ รู้สึกว่ามีติดปลาหลังหนึ่ง ยาม หาหกหลังฟังทั้งนั้นบ่ถือ ปลาอย่างน้อยเนาะ โอ้ โอ้ปลาคอครับปลาคอ โอ้ ใส่ได้วะลุง ตัวเมนอยู่ตัวเมนอยู่ ตัวงามอยู่ครับปลา นี่ เข้าตาอีกแล้ว เกาะตา เหลืออีกประมาณ5-6หลังครับ แล้วก็ หลังนี่มีดึงครับ เห็นหัวปลาอยู่ ปลาคอก็คือ ปลาคอปลาคอ อยู่ นั่น อยู่ เอาต้องเอา หนาวก่อน นี่ ตัวพี่ดีเลยเนาะ ตัวพี่ดีว่ะ ตัวอ้วนดีครับปลาคอ สองตัวละ
เดี๋ยวไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวไปทำนี้
ไปต่อ โอ้โห ตัวนั้นดึงจมเลย ตัวนี้วิน หลังนี่ โอ้วินอยู่กับมั้งเลย มึงส่ง ดึงขักดึงเนี่ยเถอะ มาอยู่ ไปกันครับ ไปสิเมดละ เบ็ด15หลัง เนี่ยขี่ไอเดียนนะครับมันเนี่ย ต่อไปต่อ นี่อยู่ วินอีกแล้ว วินอีกแล้ว โกงของน้องเลย วันนี้ก็จะวินจังวะ
โอ้
ดีอยู่ตัวนี้ โอ้อันนี้ถืออยู่ ที่ปูยำแล้ว ถือ มีปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุก ตายแล้ว เป็นวะ เป็นอยู่
สวยสวยเลยว่ะ
ครับ3ตัวแล้วมันเนี่ย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายอ๋อ บ่ถือครับหลังสุดท้าย บ่ กลับแล้วครับผมบ่ได้เอาถุงมานะผมห่อเอามานี่ ห่อเสียเลย
ปลาช่อน
ว่า3ตัวครับมือนี่15หลัง ใส่ได้ครับ
ใช่บ่นั่นน้ำไหล
ตัวพี่ดีอยู่มือ
บ่น้ำไหล
ตัวอ้วนดี
ปลาอ้วนมันต้นปลาคอ
ขอท้าครับ
นี่เอาตัวนึงเนี่ยอีกนะซ้ำเนี่ย
นี่ครับ
เหนียวปลาดุก
วิหคพลัดถิ่นครับปักเบ็ดปลา